โยมาอยู่กันในเกม FREE FIRE กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นโหมดจัดอันดับ สี่ สี่ อีกหนึ่งครั้ง นะครับผมหลังจากที่เรายังทำไม่ได้เลยนะ ภารกิจที่แบบ ยิงให้เกิน สี่ ตัวภายในหนึ่งรอบนะครับผม ก็คือยากอยู่นะ รอบหนึ่งเคยได้สูงสุดไม่ใช่หนึ่งรอบนะครับ ภายในหนึ่งเกมอะ ก็คือสูงสุดทำไปได้สามนะครับ หลังจากนั้นก็คือแบบโอ้โห ยิงแทบไม่ได้เลยไม่รู้ทำไมขนาดแรงผมไม่ได้สูงนะ แต่ว่าเจอแต่พวกแรงตันเนี่ยผมแรงก็อยู่ตามนี้เลย โอ้โหแรงอะไรวะแรงบรอนซ์ใช่ปะเออ เจอแต่พวกแรงตันครับผมซึ่งซึ่งผมงงจัดเลยสามันจับคู่ยังไงของมันวะ โอเคงั้นไม่รู้เลยเดี๋ยวมาดูว่าผมจะทำได้หรือเปล่าวันนี้ ยิงสี่ตัวขึ้นไปนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับผม จะจะจะจัดไป มาครับผมได้ห้องแล้วดูดิดูแรงแต่ละคนในตัวนี้แรงตันละใช่ปะ แรงแบบนี้น่าจะแรงตันครับผม โอเคเอ้ยรอบนี้ไม่มีแบบอนุนให้ผมเซลวะ พกคู่ พกคู่ประตูชัยของผมโอเคไม่เป็นไรพกนี้ก็ได้ครับผม จี สิบแปด ไปลุย โอ้โหขอแรงแบบเท่าๆกันไม่ได้วะ ประเทศไทยผมไม่กลัวใครเลยนะถ้าแรงเท่าๆกันแต่ว่าก็มา ให้มันแรงสูงกว่าก็ไม่เป็นไรครับผมผมปั๊มยาก่อน มาถึงไม่ทันได้โดนไม่ทันได้เล่นครับผมคือ โดนโง่ๆละกระโดดลงมา <laughs> ไม่ต้องให้เขายิงไอสัตว์ทำตัวเอง เวอร์ละมึงไอสัตว์ไอหน้าหนัง โอเคโอ้โหเดี๋ยวรอกูใส่กระสุนรอกูใส่กระสุนก่อนมึง รอกูใส่กระสุนก่อนนะมึงรอโอ้โห ไม่ตายจริงๆหรอครับ คือผมยิงมันนานมากไอสัตว์ โอ้โห ตายโคตรยาก จัดไปเพื่อนเหมาสอง เหลือตัวเดียวละ ด้านในโกดังอะ เหมาให้ดูหน่อย โอเค ก็เดี๋ยวมาดูครับผมผมว่าชนะแน่นอน อืมกูว่าละ สุดยอดเพื่อนโอ้โหคิดไว้แล้ว มา โอ้ ผมยิงไม่ตายเลยครับผมโอเคอันนี้ปืนอะไรไม่รู้ครับผมหกสิบกว่านัด แต่ว่าผมซื้อเอ้ยโอ้โหทำไมมันเล็งแบบเนี้ย ปืน เก้าสิบกว่านัดด้วยครับผมเอ้ยไม่ใช่เก้าสิบกว่านัด คือหกสิบนัดนะครับแล้วก็ แรงเปล่าไม่รู้แต่ว่าดีที่กระสุนมันเยอะครับผมผมได้ไม่ต้องเปลี่ยนกระสุนบ่อยๆงั้นก็ลุย ไป <coughs> อย่าไปกลัวครับผมเด็กพวกนี้ โอเค แรงตันก็ ก็แล้วยังไงครับก็ผมมีฝีมือเหมือนกัน ผมก็ไม่ใช่พวกแบบไก่ในกะลาครับ ถึงจะให้อุ้ยโอ้โห เห็นเพื่อนตายกูรีบวิ่งเลยโอ้โห ปืนไลแรงเกิน โอ้โห โดนสองนัดตายครับผมไม่รู้โปรหรือเปล่าคิดเอาแล้วกันโอ้โห คือผมเห็นเพื่อนล้มต่อหน้าต่อตา แต่ว่าผมกลับตัวก็ไม่ทันจริงๆเมื่อกี้ โอ้โห โคตรเซ็ง
Double kill.
มา ตามสเต็ปครับผมเพื่อนเรา คือล้มต่อหน้าต่อตาผมเลยอะผมจะวิ่งกลับไร้สัตว์ มันยิงผมสองนัดร่วงอีก โอเค มา รอบนี้ รอบนี้มีแต่ปืนอะไรก็ไม่รู้ครับผม ปืนสไนนี้มันเล่นยากครับผม ถ้าเจอแรงโหดๆอะนะ อ่า ปืนไหนดีวะ ปืนนี้ก็ได้นะ ทอมสัน ผมก็ได้อยู่ เกราะมาด้วยครับผม ระเบิดมาหนึ่ง หมวกนี่อย่าให้ขาด โอเค มา no way no way มารอบนี้ต้องเอาสักตัวละ โห เลอะเทอะเกินไปแล้วผม คือผมยิงไอ้ตัวนั้นไม่ตายเมื่อกี้งงจัดเลย รอบ รอบพกตอนนู้นนะ โอเค ต้องมีการแอบกันบ้างครับผม ตัวแสบก็แอบกันได้ อุ้ยอุ้ย เวอร์ละมั้ง อุ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย เอ้ย อะไรวะ
First blood.
ไม่ได้เล่นเลยอะ ไป รอบนี้ชนะชัวร์ผมเชื่องั้น ไป จัดการมัน เดี๋ยวตัวเดียวละ โอ้
Double kill.
แพ้อีกก็ไม่ใช่ละ ไป สวย โห หวังพึ่งเพื่อนละ คือยิงเองไม่ได้เลยครับผม โดนตลอด หวังพึ่งเพื่อนอย่างเดียวอะ มา อ่า เหมือนเดิมครับผม ทอมสัน มีปืนไหนแรงๆบ้างวะ หรือว่ามันต้องอยู่ที่สกินปืนอย่างเดียวเลยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ คือผมไม่มีสกินปืนกับเขาไง คือที่มันยิงกันแรงๆ เพราะว่าสกินปืนหรือเปล่านี่ผม ก็ไม่ชัวร์นะครับ คือพวกชั่วพวกนี้มันยิงผมแบบโอ้โห ไม่ได้เล่นอ่ะบอกตรง มา ถ้าผมเล่นต้องเล่นสายเสือซุ่มเหมือนเมื่อก่อนแล้วดิ ได้เลย ถนัดอยู่แล้วครับผม เจอแล้วหนึ่ง โอเค มาแล้วสอง โอเค เหลือเธอเกินไปหรือเปล่าน้อง
First blood.
โอ้โห โดนลุม เพื่อนก็ช่วยช้าเกิน โอ้โห มา มันชุบอยู่ตรงนี้เนี่ย เพื่อน เพื่อน โอ้โห
Double kill.
มาอยู่ตรงนี้แหละที่ผมตายเนี่ย
Double kill.
สองตัว เดี๋ยวมาดูเพื่อนหน่อยดิ โอเค น่าจะชนะอยู่ ผมเชื่องั้น
Triple kill.
โอ้โห คือผมยังยิงไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวเลย
Ace.
โอ้โห เพื่อนเราก็โหดนะครับ แต่ว่า ผมไม่ไหวจริงไง โอเค ผมว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเพื่อนละ จะมาให้เล่นสไนก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามัน เล่นไม่เป็นอะ โอเค ก็ลองดู ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ครับผม จะไป มาสไนระยะด่านนี้ไม่รู้เล่นได้หรือเปล่าครับผมเล่นแบบส่องไกลๆอ่ะ ผมต้องฉีกแบบ ฉีกไปยาวๆเลย ฉีกไปไกลๆที่สุดครับผม โอเคไปให้ไกลที่สุดแล้วก็ขึ้นที่สูง เพราะว่าคุณก็รู้ว่าฝีมือ sniper ผมมัน ไปถึงขั้นไหนครับผม โอเคขึ้นด้านบนก่อน โมเกินไอ้เหี้ยยิงไม่ได้เลย โอเคผมเจอแล้วหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่เห็น ผมแค่ไม่อยากทำให้มันเป็นประเด็นก็แค่นั้น อุ๊ยโอ้โหยิงไม่ออกละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหสวยเพื่อน ล่วงหนึ่ง โอเคโอ้โห ยิงไม่ได้ดิมันกลางโลก เดี๋ยวผมรอเลงโอ้โหมันชูอีกละ นู่นน่ะอยู่ตรงนู้นน่ะ ทำไมผมยิงไม่ออกวะมัน quickscope ไม่ได้อะ โอเค หรือว่าตรงนี้มันยิงไม่ได้วะ วงก็บีบไอ้เย็ดแม่ ไปก่อน เข้าด้านในก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาลองดู sniper ผมจะแม่น ที่ผมโม้ไว้หรือเปล่า จะอุ๊ยโอ้โหยิงไม่ได้อีกล่ะ อ้อ โอเคล่วงไปหนึ่ง
Blood.
อุ๊ยวิ่งเดี๋ยวสัตว์โอ้โห วิ่งไม่ได้ด้วย ทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วจังหวะนี้ โอเค ด้านในด้านใน ด้านในเพื่อนด้านใน ไม่รู้ใช่เปล่านะ ผมเห็นแวบๆเมื่อกี้ ไม่รู้ในไหนนะผมก็พูดเป็นงั้นละ โอเค น่าจะบนตึกนี่แหละ โอเคไปสี่ตัวครับผมแพ้อีกก็ไม่รู้จะว่าไงละ
Double kill.
สวย โอ้โหพลิกกลับมาชนะหน่อยดิ โอเคมาครับผมสไนผมก็แม่นอยู่นะครับ แต่คือมันยิงไม่ออกอะผมเซ็งตรงนั้นแหละ ไม่รู้ทำไม กดยิงแต่ยิงไม่ออกครับผม มาเอาไม้หมดครับผมไอวอล กี่ลูกกี่ลูกกูซื้อมา ซื้อมาซื้อมาโอเค ซื้อมาหมดครับผม ตังเหลือ โอเคตังหมดละ มารอบนี้ผมต้องชนะเท่านั้น เฮ้ยนี่ไงได้ปืนกลมาด้วยครับผม จากที่เล่นแต่สไนครับผมเราไม่ต้องเล่นแต่สไนละ โอ้ยไปทางไหนวะ อย่าวิ่งมั่วๆครับผมไม่ได้ ผมต้องเล่นแบบเสือซุ่มเหมือนเดิมเพราะว่า เราเล่นสไนไง อุ๊ยอุ๊ย โหเจ็บนะหน้า เจ็บโอ้นะหน้า โอเค ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งตายนะเว้ย โอเคอยู่นี่แหละ ไม่โดนด้วย สโคปค้างว่ะ โอเคปั๊มยาก่อนแล้วกัน ผมเจอแล้วหนึ่ง สอง ไม่โดนว่ะ แม่งเหลือสองตัวกับเพื่อนละ ผมเชื่อละ เออ ไม่แม่นด้วยไง ถ้าแม่นก็ว่าไป โอ้โห สองนัด ปืนเหี้ยอะไรวะ โอ้ คือปืนอะไรยิงสองนัดตายเลยเหรอ โห ปืนกลนะน่า เข้าใจว่ายิงหัวครับผม แต่แรงเกินไปเปล่า โอ้โห ไปเพื่อน กูเชื่อว่ามึงชนะได้นะเว้ย สองตัว เท่านั้น โชว์ให้เด็กมันดูไป รีบตายเดี๋ยวไปดูเพื่อนดีกว่า โอเค มา ไอตัวนี้ครับผม โอ้โห ปั๊มยารัวๆ ต้องแบบนั้นแหละเพื่อน โอ้โห สุดยอดมาก มา ชนะจนได้ครับผม ทุย โอเค ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นว่ะ โอ้โห โคตรเซ็งเลย โอ้โห นี่ครับผมสั่งหารไปแค่ตัวเดียว แต่ตัวนี้ยิงไปตั้งเก้านะครับ คือโคตรโหดอะ แต่ว่าคนอื่นก็ไม่น้อยหน้านะครับ ก็คือคนละหนึ่งคนละสองอะ แป๊บนึง โอเคครับผมว่าจะต่ออีกตา ไม่เอาละ ประมาณนี้ละกันครับผมก็ยังไม่ถึงเช่นเคย โอ้โห ยากเหมือนกันนะครับ สี่ตัว ได้มาแค่ตัวเดียว แค่กับ sniper แล้วก็ไม่ได้เลยครับผม เพราะว่าแบบเจอ rank โหดไง แล้วก็มันยิงตายยากครับผม เดี๋ยวผมแบบต้องดู skin ปืนด้วยว่ามันเป็นยังไงครับผม โอเค มันเพิ่มขนาดนั้นเลยเหรอวะ หมายถึงเพิ่มความแรงอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้ไง แป๊บนึง โอเค ผมไปดูมาแล้วเมื่อกี้ โอ้โห จริงด้วยนะครับว่าต้องมี skin ปืนจริงๆนะครับ ถ้าไม่มีนี่คือแบบ ถ้ามี skin ปืนมันเพิ่มแบบ damage เยอะมากอะนะครับผม แล้วก็เราเล่น skin ปืนธรรมดานี่สู้ไม่ได้เลยนะครับ ต่อให้เรามีฝีมือแค่ไหนก็คือแบบยิงมันตายนะครับ ไม่ใช่ว่ายิงไม่ตายแต่ว่าตายยาก คือ damage มันเบาอ่ะ คิดดูผมยิงบางทียิงเป็นแม็กแม็กไอสัตว์ก็ยังไม่ตาย แต่ฝั่งตรงข้ามยิงผมไม่กี่นัดตายครับผม เพราะว่าแบบผมไม่มีชุดแล้วก็ไม่มี ไม่มี skin ปืนด้วยครับผม แต่ว่าผมก็ไม่เติมนะ เล่นฟรีไปอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวมันก็โหดเอง แต่มันก็แบบ มันก็เป็นเกมที่แบบต้องเติมตังค์แล้วชนะนะครับ ผมเชื่อ แต่ก็ผมว่าฝีมือก็มีส่วนแน่นอน ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่แบบว่าต้อง ต้องมี skin อย่างเดียวอะโอเค ไม่เป็นไรครับผมประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวครั้งหน้า มาลองดูอีกที โหมดสี่สี่ครับผม โอ้โห ยากจัด แล้วโหมดตอนที่ยิงสามตัวกูยิงไปได้ไงวะ ไอ้สัตว์นี่คือแทบจะยิงไม่ได้ครับผมได้แค่ตัวเดียวรอบนี้ โอเค ครับผมไปละ เจอกัน